ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจีน่าพร้อมลาภ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนคณะประธานนำกล่าวได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ก่อนที่ท่านประธานในพิธีจะได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย และได้ประกอบพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล โดยมีกัลยาณมิตรโทนี่ และกัลยาณมิตรทีน่า บะทุมมี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวรถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจีวร จากนั้นเป็นพิธีถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรแพงตาศรีหราช เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานกองบุญและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันน้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังธรรมะดีๆ จากพระอาจารย์สิทธิชัย ทิตชโว เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ถือว่าเป็นการประกอบเหตุสั่งสมบุญอย่างถูกหลักวิชาค่ะ